ครับ เดี๋ยวเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะมาดูเขาทำไร่ข้าวครับ ไร่ข้าวเลื่อนลอยนะครับ อันนี้ฝั่งไทยนะครับ ใกล้ๆ กับอ่างห้วยคอกหมูนะครับ ไม่ใช่ อ่างโป่งแห้งนะครับ นี่ครับ เขายังทำข้าวเลื่อนลอยอยู่ครับ ขออนุญาตเดินไปถ่ายนิดหนึ่งครับ จะมืดแล้วครับ 6 โมงกว่าแล้ว ผมยังไม่ถึงบ้านเลย ลงมาโคตรลำบากมากเลยครับ รถเครื่องก็นะ หลุดเป็นชิ้นๆ แล้ว <coughs> อันนี้จะให้ดูครับ เขาทำข้าวเลื่อนลอยแบบนี้ครับ เมื่อก่อนพวกผมก็ทำกันอย่างนี้ครับ ทำข้าวเลื่อนลอยแบบนี้แหละ เมื่อก่อนบ้านผมก็เป็นแบบนั้นครับ เป็นกระต๊อบแบบนั้นแหละ เดี๋ยวนี้ก็ยังเป็นแบบนั้นอยู่ครับ ไม่ใช่ครับ พูดเล่นครับ นี่ครับ ข้าวเลื่อนลอยครับ ไอ้เขาทำไร่ข้าว ไม่ต้องมีน้ำนะครับ อันนี้อาศัยธรรมชาติเอาล้วนๆ แปลงนี้เล็กครับ แปลงผืนนี้ประมาณแค่ไร่หนึ่ง ไร่กว่า ประมาณไร่กว่าๆ 2 ไร่แค่นั้นเองครับ อันนี้บ้านแบบธรรมชาตินะครับ ก็เอาใบกระเพาะ ไม่มีไฟฟ้านะครับ ก็ใช้แผงโซลาร์เซลล์ เอาใบกระเพาะมามุงหลังคา แล้วก็ไม้ไผ่แบบนี้ แล้วก็สับเป็นฝ้าครับ นี่ครับวิถีชีวิตเมื่อ 100 ปีที่แล้วครับ ก็ยังมีอยู่นะครับ ยังดำเนินชีวิตเหมือนแต่ก่อนนะครับ ยังมีไร่ข้าวเลื่อนลอยอยู่นะครับ เหนื่อยครับ วันนี้เหนื่อย เหนื่อยมาก เข้าไปรีวิวบ้านนิดหนึ่งครับ ขออนุญาตเดินไปนิดหนึ่งครับ ผมน่าจะพูดภาษาปกาเกอะญอได้อยู่ ก็ยังทำไร่ข้าวอยู่เลย นี่ลงมาถึงหมู่บ้านแล้วครับ แต่ว่าหมู่บ้านเขายังทำไร่ข้าวเลื่อนลอยอยู่ ตามมาเลยครับ นี่ก็จะมีรั้วกั้นแบบไม่ให้ข้ามหมด นี่ครับ เขาปลูกแตงเปรี้ยวด้วยครับ มีแตงไทยด้วย แตงเปรี้ยวด้วยครับ เขาปลูกอะไรกินวะในบ้านเนี่ย ไอ้นั่นในไร่เนี่ยมีพริกครับ แต่พริกน่าจะบวชพระหมดแล้วครับ ดูทรงแล้วเหลืองหมดแล้ว มามาแล น้ำมามาแล ขอถ่ายคลิปแป๊บหนึ่งครับ หนูซื้อมา หนูซื้อมามือหนอ มาแม่ <laughs> แม่ยีทั้งทำไทยยูทูบเลย เฉพาะกูก็เที่ยง เขาปลูกก็ไผ่เดี๋ยวเรามาเราซัว เขาปลูกก็ไผ่ห้ามาเลย คือบ้านเหรอวะ <laughs> เล่นเนอะ แล้วเกลี้ยแต่โบอย่าหากิน แล้วเกลี้ยแต่โบอย่าเครือ อย่ามาแก้ละบะ <laughs> อันนี้วิถีชีวิต แต่ก่อนผมก็อยู่แบบนี้แหละครับ นี่ครับ บ้านหลังคามุงใบกระพ้อครับ เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นบ้านแป๊บหนึ่งครับ เขาบอกให้เรียกขึ้นบ้านก่อน เขาพูดกะเหรี่ยงได้ครับ สวัสดีครับ นี่ครับวิถีชีวิต เป็นแบบนี้แหละครับ ยังมีอยู่ครับ จาก 100 กว่าปีที่แล้ว ตอนนี้ก็ยังมีอยู่ครับ ไม่น่าเชื่อว่าโลกพัฒนาไปไกลแล้ว แต่ว่ายังมีวิถีชีวิตอย่างนี้อยู่ครับ เหนื่อย โอ้โห รถเครื่องลงมา จะหลุดเป็นชิ้นๆ เลย ไอ้โยเมนสิมาบึ้ง ขวยไล่เลยโย ขวยไล่แหละ โอ้ นางหนึ่งไล่อ่ะ
อูบาเล่ มูอูแค่มาอยู่ละ
ก็มาเลได้อยู่ที่เละ
เดี๋ยวนั่นไม่ก็ฉลองดอก
ไม่อ่ะ
เออ มือฉลอง
อ๋อ นึกถึงไงก็หรอ
ไงอยู่
อ๋อ ฉลองไว้วะ
เออ ฉลอง
อ๋อ เขาไม่มีพื้นที่ครับ เขาขอเช่าที่เขา ปลูกแค่เนี้ยครับ มีผักเผือกเต็มไร่หมดเลยครับ ปลูกแตง ปลูกแตงเปรี้ยว แล้วก็กระเจี๊ยบครับ กระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบนี่ภาษากะเหรี่ยงเขาเรียกว่านางไปใช้ดูนะครับ มีกล้วย มีกระเจี๊ยบ มีหลายๆ อย่างครับ ปะปนกันไป เมื่อก่อนผมก็ปลูกแบบนี้นะครับ พ่อแม่ผมพาอยู่แบบนี้แหละ โอ้ย แล้วโอ้ย โอ้ย ข้าวหมู เออ ทอง เสียพระแค่อะ เออ พระแค่อามา อันนี้เขาเป็นญาติกับพ่อ